โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นเอาฮา Gaming นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาเล่น pathofexile นะครับ ซึ่งเราก็เข้ามาสู่ part ที่ แปด กันแล้วนะครับผม โดย part นี้ผมจะพูดถึงอะไรบ้าง part นี้ผมจะพูดถึง Ciri กับ Uber Ciri นะครับ Ciri ก็คือมันเป็นบอสที่ชื่อว่า Atziri นะครับ แล้วก็จะพูดถึงบอส Endgame อ่าอีกประมาณสักสอง สองตัวแล้วกัน พอละ เพราะว่ามันจะมี Beast ครับผม คอนเทนต์ Beast นะ จะพูดถึงคอนเทนต์ Beast แล้วก็คอนเทนต์ความทรงจำนะ ความทรงจำที่จะมีบอสที่ชื่อว่า Cortex นะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูผมดูก่อนนะว่ามีตัวไหนบ้าง จะได้พูดได้ครบเลย Cortex Beast แล้วก็ Ciri โอเค พอพูดปุ๊บผมก็จะพูดถึง The Fear นะ ก็พอครบปุ๊บ จะได้เข้าใจว่าบอส end game ของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง เพราะว่า map The Fear เนี่ยก็คือที่ผมบอกไปในคลิป part ที่แล้วนะครับ ก็คือการรวมบอสที่เป็นคอนเทนต์ end game นั่นเอง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ Ciri ก่อนนะครับ Ciri เนี่ยเราจะเจอชิ้นส่วนประมาณนี้ อันนี้มันจะตกทั่วไปนะ ตาม map ตามคอนเทนต์ต่างๆที่คุณลงมานะครับ ก็จะตกทั่วไปนะ ก็ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันเลย แต่แต่นะ ไอแบบสีเนี้ย สีมอโต้เนี่ย มันจะแรงกว่า แรงกว่าเยอะเลย แล้วก็เวลเยอะกว่า แปลว่า คือถ้าบิวไม่โหดจริงเนี่ย ไม่ควรลง อ่า แต่บอสทุกอย่าง แล้วก็ monster ข้างในเนี่ย มันจะเหมือนกันหมด บอสก็ phase เหมือนกันหมด ซึ่งผมจะลงแบบนี้ให้ดู เพราะว่าหนึ่งอันนี้ผมยังไม่มีด้วย ผม อ่า มันจะเสียเวลานะ ต้องไปไล่ซื้ออีก ก็เลยลงแบบธรรมดาให้ดูนะครับ แล้วก็แต่จริงๆตามหลักถ้าจะเก็บบอสนะ จะต้องลงแบบนี้เท่านั้นนะ ลงแบบนี้จะไม่ได้อะไร แล้วแต่ว่ามันจะเหมือนกันหมด ก็เลยจะให้ดู phase บอสเฉยๆว่าบอสหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ต้องตีกี่ตัวนะครับ อืม พอคุณลงเสร็จปุ๊บคุณก็เปิดมาเว่นนะ คุณจะเก็บ The Alluring Abyss เนี่ยฮะ ตัวนี้นะ ถ้าคุณตีมันก็จะเก็บตัวนี้ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปตีแบบธรรมดาก่อนนะฮะ สังเกตว่าถ้าตีแบบธรรมดาเปิดมาเว่นไม่ได้เห็นไหม จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น แต่นี่ผมเก็บไม่ครบนะ เดี๋ยวต้องไปตอกให้ครบก่อน ส่วนอันนี้เอามาจากไหนนะฮะ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในคอนเทนต์เกมอื่นๆนั่นเอง อ่า เช่นคอนเทนต์ น่าจะเป็นลิทัวนะถ้าผมจำไม่ผิด ที่มันเป็นเอาไว้ผ่อนของอะไรพวกนั้นนะเออ ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดใน part หน้านะ เพราะว่าอันนี้จะพูดถึงคอนเทนต์รวมบอสก่อน ใน part หน้าเนี่ยจะไล่ทีละคอนเทนต์ไปเลย แล้วก็ใน part หน้าเนี่ยผมจะพูดถึงคอนเทนต์ Heist ซึ่งคอนเทนต์ Heist นี่มันรายละเอียดมันเยอะมากเลย อาจจะเป็นทั้ง part ไปเลย อืม เพราะว่า Heist มันเป็นคอนเทนต์หลักของเกมเหมือนกันนะ แต่ว่ามันมันไม่ได้อยู่ตรง map เฉยๆ มันจะแยกออกไปเป็นอีก map นึงไปเลย เหมือนแยกส่วนไปเลยอ่ะ อืม โอเค เดี๋ยวไปลง Uber Ciri กัน เอ้ย Ciri ธรรมดากันนะ อันนี้ไม่ใช่ Uber หน้าตามันจะเป็นงี้ฮะหัวนมแหลม <laughs> เหี้ยอะไรของกูเนี่ย หัวนมแหลม โอ้โหแหลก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  lag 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 แป๊บนึงนะ ผมลองโหลดก่อนแม่งโคตร lag แป๊บนึงนะ โอเค หาย lag ละมันมันโหลด map ไม่ทันนะ เข้ามาเร็วเลย โอ้โห lag ชิบหาย lag อะไรวะ ปกติผมไม่ lag นะ ผม stream พวก Witcher แป๊บนึงนะ lag ทุกรอบเลย โคตรเซ็งเลยวะ อืม ปรับ low หมดแล้วนะ กูละงง low ไม่ให้หมดนะ lag ที่อะไรก็ไม่รู้เว้ย อันไหนอะ disable ไป อันนี้เปล่า dynamic cooling ไหม ถ้ามัน lag แล้วภาพมันจะแตกๆนะถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ ผมยังไม่ได้ปิดสั่นด้วย มันจะมีอะไรนะ คิคิแล้วจะทำให้สั่นอ่ะ เออ ถ้าใครไม่ชอบเอาออกได้ก็ได้จะได้ไม่เมา คือผมมาคีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันจะสั่นตลอดแล้วมันจะ lag หรือเปล่า เนี่ย skin shake เนี่ย ปิดแม่งเลย lag ไปสัตว์ เออ lag เหมือนเดิม ping เหรอวะ ไม่ใช่ คอมผมนะ สงสัย เกมนี้ต้องอัพคอมให้สุดๆ <laughs> lag ที่อะไรก็ไม่รู้ กูไม่เข้าใจเลย ใครพอจะรู้วิธีปรับก็บอกผมได้นะ ผมโคตร lag เลยตอนนี้ แต่ผมเดาว่าน่าเป็นเพราะ stream เดี๋ยวลีกจะเปิดแล้วด้วย มา lag อีก เย็บเป็ด อันนี้บอสมันจะลีลานิดนึงนะ มันจะค่อยๆขึ้นมา เราก็ตีมัน เนี่ย อันนี้เป็นบอสที่หนึ่ง จะมีอยู่สามบอสนะ อ่า อันนี้ผมตีบอสที่หนึ่งจบไปละ มันก็จะมีบอสที่สอง บอสที่สองเนี่ยจะมีสามตัวนะ ระวังให้ดีๆก็คือ มันจะมีตัวหนึ่งที่มันเหมือนจะยิงเข็มพิษอ่ะ ตัวนี้ตัวนี้แรงมากนะ คือต้องฆ่ามันก่อน เพราะว่าบอส บอสตัวที่สองเนี่ย คือถ้าเกิดคุณฆ่าตัวไหนก่อนแล้วไอ้ตัวอื่นมันจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ แปลว่าคุณต้องเล็งไอ้ตัวเข็มพิษก่อนนะ เนี่ยบอสตัวนี้นะ อ่า ตัวเข็มพิษคือตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม เนี่ยนะฆ่าตัวนี้ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดแรงก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าคุณก็จะตีมันทีเดียวหมดเลย มันแหลกชิบหายแล้วผมรีบวิ่งไปดีกว่า ไม่รู้แม่งแหลกอะไร แหลกอะไรก็ไม่รู้ แหลกอะไรก็ไม่รู้ อื้อหือ แหลกอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ปิงนะ ผมว่า น่าจะเป็นที่คอมผมเนี่ยแหละ อาจจะเป็นเพราะ stream เกม เอ่อ อัดโอ อัดด้วย โอ บี เอส อยู่นะ ก็เลยแหลกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค พอเข้าห้องบอสนะครับ บอสเนี่ยต้องระวังดีๆนะ บอสเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าสะท้อนอยู่นะครับ สะท้อนเนี่ย อ่า มันจะสะท้อนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง แต่ว่าคุณเข้าใจไหม คือ damage เกมนี้มันเป็นล้านแล้วสะท้อน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือก็ตายหานะ แปลว่าควรจะเป็นบิวที่ไม่โดนสะท้อนนะ หรือไม่ก็โดนสะท้อนเบาๆอะไรเงี้ย เออ ไม่งั้นก็คือตาย ส่วนมันจะมีตัวที่สะท้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างในด้วย ก็คือพูดง่ายๆตัวเนี้ย อ่า พยายามอย่าเล่นบิวที่มันโดนสะท้อนละกัน อ่า อย่างของผมเนี่ย ผมใส่อันนี้มันจะไม่โดนสะท้อนนะ Awake Element Damage Level ห้า นะครับ มันบอกว่า Element Damage เนี่ย from Support เนี่ยมันจะ cannot be reflect ก็เลยไม่โดนสะท้อน ผมก็เลยตีได้นั่นเอง เนี่ยไม่งั้น damage ผมขนาดเนี้ยคือผมต้องตายเลยนะไม่ตี เพราะว่ามันมันสะท้อนแรงมาก แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดไม่อยากโดนสะท้อนอย่าไปตีตัวกระจก เห็นตัวกระจกปะ คุณตีตัวนี้ เนี่ยตีตัวหอกแทน อุ้ยแหลกแหลกแหลก เออ นั่นแหละ มันก็จะมี phase อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ มันจะแยกล่างแยกล่างไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามอย่าไปตีตัวที่มันถือกระจก มันจะถือสี่อาวุธ แล้วก็มันจะมี phase เรียกลูกน้องด้วยนะ แต่ถ้าเกิดบางทีมันก็ไม่เรียก คือ คือซิริมันจะเป็นเป็นบอสที่สุ่ม phase สุ่มท่า ประมาณนี้ อ่า โอเค พอตีเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไร มันก็จะ drop ของ unique เฉพาะของมัน แต่ว่าอันนี้มันเป็นซิริธรรมดานะ มันก็จะ drop ของกากๆนะ อ่า แล้วก็ไออันเนี้ย ไอพวกชิ้นส่วนพวกเนี้ย มันจะ drop ในตัวนี้ด้วยครับ ก็คือสามารถตีตัวนี้ไปเรื่อยๆเพื่อจะ drop ได้ แต่ว่านี่ผมดวงเฮียแล้วก็ lag ไม่รู้ทำไม ก็เลยไม่ drop โอเค งั้นก็ตามนี้นะ อันนี้คือซิริจบแล้วนะครับ ซิริกับอูเบอร์ก็คือที่บอกมันต่างกันแค่ damage กับเลเวลนะ แต่ว่าคือพอเห็นเลเวลนี่คือเห็นอย่างเงี้ยมันอึดมากนะ ก็ต้องต้องระวัง โอเค แล้วก็ต่อไปนะ ต่อไปจะเป็น Content Breach อ่ะ Content Breach เนี่ย มันจะเป็นรูปมือนะ แล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลงให้ดูสัก map หนึ่งแล้วกัน อ่า เอาเป็น tier tier ล่างๆแล้วกันจะได้แบบ เห็นวิ่งเร็วๆเนาะ จะได้วิ่งไปเร็วๆ แล้วก็อย่างที่ผมบอกเรื่อง scarab ไปเนาะ สมมติผมอยากเจอ content อะไรเนี่ย ผมก็ใส่ scarab ไป ผมจะได้เจอมันชัวร์ๆนะ เอาขั้นหนึ่งพอ เนี่ย beach มันจะชื่อว่า B R E A C H นะ beach แบบมัน มันจะไม่ได้อ่านว่า beach ชายหาดนะ จะเป็นแบบ beach อะไรเงี้ย อ่า พอลงเข้าไปอย่างเงี้ยผมใส่ปุ๊บจะเจอชัวร์ๆเลย content Breach เนี่ยมัน มันง่ายมาก มันไม่มีอะไรก็คือ ลงไปเนี่ยมันจะเป็นรูปมือนะ คุณก็ไปเหยียบ แล้วมันก็จะมีมอนค่อยๆโผล่ออกมา ก็ตีให้หมด แค่นี้เอง เดี๋ยวนะ แหลกชีพหายเลยครับผม ผมรู้แล้ว ผมว่าผมปรับ ไอ้เหี้ยเนี่ยลดลง เนี่ย ให้มันภาพมันแตกๆนะ ผมว่าน่าจะไม่แหลก เนี่ยได้ละ เพราะว่าเหมือนการ์ดจอมันน่าจะทำงานหนัก กับ ซี พี ยู ผมเก่าแล้วด้วย อยู่ไหนว่ามือ เนี่ยมันจะต้องเจอชัวร์ๆนะเพราะผมใส่ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าผมอัพ มันจะมีมันจะมี node หนึ่งใน passive นะ มันบอกว่าถ้าเกิดคุณอัพ node เนี้ย scarab จะไม่มีผลนะ แต่จะเพิ่ม quantity แทน ไม่รู้ผมอัพหรือเปล่า เดี๋ยวบอกนะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ อืม ไม่ได้อัพนะ อืมงั้นเดี๋ยวเดินหาก่อนแป๊บนึง มันต้องมีแน่นอน อ่า อันนี้ก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะ ชื่อว่า X-Pen X-Pen นี่ก็เป็นคอนเทนต์ที่ เป็นคอนเทนต์หลักของเกมอีกอันหนึ่งเหมือนกัน คอนเทนต์มันมัน อันนี้เราต้องอธิบายยาวเลย คอนเทนต์มันค่อนข้างลึก อยู่ไหนวะ รูปมือ รูปมือ ดูตรง map ได้เลยนะ ผมกด tab มันจะมีรูปมือโผล่มา ปั๊บ อยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหาตั้งนาน โอเค อันนี้นะครับ คอนเทนต์ beast อย่า อย่าเพิ่งเหยียบนะ ตีมอนให้หมดก่อน อันนี้คือไม่ได้กดเลยนะ คือไปเหยียบปุ๊บก็เกิดเลย โอ้ติดคาราบัตติดคาราบัตโอ้ติดคาราบัต ไม่ตาย หลุดเลือดโหดโทษที โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้นะ พอไปเหยียบปุ๊บจะมีมอนเกิดออกมานะ แล้วคุณต้องพยายามเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดนะครับ นี่ มอนมันจะเกิดมาเรื่อยๆ เกิดมาเรื่อยๆ แล้วก็พยายามเคลียร์มอน เคลียร์มอน พอตีไป พอตีไปเรื่อยๆ มันจะ drop เศษ เศษที่เอาไว้ลง ลงแต่ละบอส บอสมันจะมีหลายสีนะ แต่สีที่แพงที่สุดคือสีม่วง เนี่ยมอนมันจะเยอะมาก ก็ค่อยๆตี แต่เศษมัน drop ยากกว่านะ มันปรับมาเมื่อก่อนจะ drop ง่ายกว่านี้นะ ต้องอัพ node เชี่ยไม่ drop เลย <laughs> เออ นั่นแหละ เอางี้ เมื่อกี้มันเป็นตัวสายฟ้า ถ้าผมตีเสร็จปั๊บผมถ้าดวงดวงดีมันก็จะ drop มาสักสองสามอันนะนะ แต่ถ้าเกิดอยากจะฟาร์มคอนเทนต์ beast อะมันควรจะต้องอัพ node ด้วย node คืออะไร node ก็คือตรงนี้นะครับ ผัง passive นี้ ก็คือ beast อันนี้ผมก็น่าจะพูดไปในของ part อี พี จุนแล้วนะ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เรื่องอัพ node สมมติคุณอยากฟาร์มคอนเทนต์อะไรเนี่ย คุณก็ search ไปเลย แล้วคุณก็อัพ พยายามอัพ แต่เอาต้องอ่านนิดนึงนะ แบบ บางทีมันไม่ใช่ว่าจะดีทุก node นะ แบบ อันนี้มันบอกว่า beast เนี่ยเปิดเร็วขึ้น แล้วก็ปิดเร็วขึ้นด้วยนะ ถ้าบิวคุณเคลียร์ช้าจะไม่เหมาะหรือเปล่า อะไรเงี้ย อันนี้ เอ่อ เปิดช้าลง อะไรเงี้ยครับ มันจะมีให้อัพต้องอ่านด้วย แต่ว่าคุณจะได้กด beast search ไปเนี่ย ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่คุณอยากอัพ คุณจะได้ไล่ไปอัพเนาะ ถ้าคุณอัพเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาส drop เป็นเศษออกมานะ เศษก็คือจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อย่างเมื่อกี้ผมตีตัวสายฟ้านะ มันจะเห็นมอนมันจะมันจะดูออกเลย มันก็จะ drop อันนี้ เก็บครบร้อยอันนะ มันก็จะได้ map อันนี้มานะครับ อันหนึ่ง อ่า ทุกอันเลยเนี่ย พอไปลง พอมันเป็นเป็น map อันหนึ่งนะ ก็เอาไปลงแล้วไปตีบอส ส่วนอันนี้มันจะเป็นเหมือนอีกขั้นหนึ่ง ขั้นนี้ทำยังไงก็คือเอาอันนี้ไปอัพ อันนี้ก็จะ drop จากบอสอีกทีหนึ่ง ส่วนที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ผมจะพูดถึงสีม่วงนะ ซึ่งสีม่วงเนี่ยมันจะเจอยากนิดนึง แล้วก็ drop ยากด้วย มันเลยราคาจะสูงที่สุด สูงกว่าทั้งสี่อันเลย สีดำก็จะหายากรองลงมานะฮะ ส่วนสามอันนี้ก็จะแบบหาง่าย อ่า ซึ่งสีม่วงเนี่ยจะหายากที่สุด แล้วก็เลเวลเยอะด้วยได้เลเวลเยอะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปที่ผมซื้อมาเลยนะ เพราะว่าพอดีผมเก็บยังไม่ครบเลย ถ้ามาไล่ลงก็คง ชาติกว่า <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวมันดูกันว่ามันต้องลงยังไงนะ อ่ะ มาต่อกันเลย ผมซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ พอดีว่าผมเล่นตอนมันจะปิดลีกอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยขายแพง ขายแบบขายเยอะๆอ่ะ อ่า ก็เลยซื้อมาห้าอันเลย <laughs> แต่ว่า ลงอันเดียวพอนะ อ่า พอลงไปปุ๊บเนี่ย คุณก็กดตรงนี้ลงได้เลยนะ แล้วอย่าลืม อย่าลืมเลยนะฮะ เปิดมาเว้นนะ อันนี้ต้องเปิดเลยนะ เพราะว่า map มันหายากนะ กว่าจะได้มาแต่ละอัน ราคาแพงด้วย คุณถ้าคุณไม่เปิดมาเว้นเนี่ยโหเสียดายเลย มันควรจะเปิดมาเว้นนะฮะ โอเค วิธีลงนะครับ อันนี้สำคัญเลย คือคุณต้องเคลียร์เร็วนะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์ไม่ทันเนี่ย คุณจะ แพ้ แล้ว map ก็จะเสียฟรีด้วย เพราะว่ามอนมันจะเกิดเรื่อยๆนะ แล้วเราจะต้องเดินไม่ให้ทัน แล้วก็หนึ่งเลยนะ เราห้ามตายตอนตอน phase ตีมอน ห้ามตายเด็ดขาด ไม่งั้น เรากลับมาไม่ทันแน่นอน อ่ะ พอเราอย่าลืมนะฮะ เคลียร์เร็ว อ่ะ กลับมาปุ๊บ อย่างเงี้ย คุณเปิดไปเรื่อยๆ คุณเห็นเวลาข้างบนไหม ถ้าคุณเคลียร์ไม่ทันเนี่ย เวลาจะหมดนะ เห็นไหม เวลามันนับถอยหลัง แต่เวลามันจะขึ้นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณตีมอนเร็วมาก อืม นิ้วผมก็ไม่ได้เคลียร์เร็วอะไรเท่าไหร่นะ ผมไปลงฟอเรสก็เกือบเอาไม่รอดเหมือนกัน อืม แหลกชิบหาย น่าจะเป็นที่ ซี พี ยู ผมนะ สงสัยจะได้เลิกเปลี่ยนละ อันนี้ผมอัพทุกอย่างมาแล้วคอม ยกเว้น ซี พี ยู ไอ้เหี้ย อ่า โอ้โห มีคนจะมาซื้อ tattoo นะครับ tattoo เป็นของลีกเนี้ยนะ มันจะไม่มีอีกแล้ว เขาบอก เขาก็เลยมาซื้อก้อนกัน ผมไม่ขายนะ เพราะว่า มันเป็น มันเป็นของที่มันจะไม่มีอีกแล้วอ่ะ เป็นของ แต่ไม่รู้เผื่อเขาจะทำมาก็ได้นะ ไม่แน่ แต่แต่ลีกหน้าไม่มีแน่นอน ก็เลยมีคนมากว้านซื้อกัน จะมีนักสะสมอยู่ใน standard นะ นักสะสมของ แค่ถ้าผมตายนะ จบเลย ผมจะวิ่งมาไม่ทัน แล้วมีเวลาระยะเวลาแค่สี่สิบกว่าวิเอง ก็เลยแบบว่า คอนเทนต์นี้ต้องก่อนลงก็ต้องเตรียมบิวอะไรอย่างเงี้ยให้ดีๆก่อน หรือไม่ก็ให้เพื่อนไปแบก แล้วมอนมันเป็น chaos ด้วยนะ มันเป็นธาตุที่ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยมีกันนะ เฮียแม่งอยากได้จัดชวนปาร์ตี้กูเลย ผมบอกว่าผมไม่ขายไง ผมมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆที่น่ารักของเราดูกันนะครับ โอ้ยแหลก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  ซี พี ยู กูจะระเบิดแล้ว อ่าบางพอตีเสร็จก็จะ drop ของตรงนี้นะ อันนี้ยังไม่จบนะ พอตีเสร็จปุ๊บ อันนี้คือชัวร์แล้วแล้วว่าเราเราตีจบแล้ว เราไม่ต้องรีบละเสร็จแล้วเราก็เข้าไปใน arena นะครับ มันจะมีบอสอยู่ตรงนี้ ก็รีบฆ่ามัน อ่าพอฆ่ามันเสร็จก็จะ drop ของนะ นี่ผมดวงเกลือก็เลยไม่ค่อย drop ที่อะไร โอเค อันนี้คือผมเก็บมาไว้เรียบร้อยแล้วนะ กดตัว G ขึ้นมา เห็นไหมชายูล่าโดเมนนะฮะเก็บไปละ ตอนนี้ก็เหลือแค่ Uber Siri ที่จะเก็บให้ครบนะ แต่ว่าเอ่อเมื่อกี้ผมไปตี Siri ธรรมดา เดี๋ยวผมจะไปเก็บ Uber Siri อีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะตัดคลิปไป อ่า เมื่อกี้ตีชายูล่าแล้วเนาะ ต่อไปก็ Cortex Cortex เนี่ยมันจะเป็น map หน้าตาประมาณนี้นะครับ ไอ้ map เนี้ยมันจะตกมาเลยนะ ตามคุณลงไปเรื่อยๆในเทียแดงเดี๋ยวมันก็ตกเอง หรือไม่ก็ไปซื้อมาเลยก็ได้ แต่ถ้าซื้อเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันหายากนะครับกว่าจะตกมาแต่ละอัน ตกมาทีคือวิ่งเลยนะเดี๋ยวตกแบบวิ่งอย่างนี้เลย เออ ไอ้ map เนี้ยไม่มีอะไร คือลงไปมันก็จะเจอบอสอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะตีมันให้ดูด้วย เพราะว่าคือบอสมันจะมี phase เยอะเหมือนกัน มันเป็นหนึ่งในบอส end game เหมือนกัน แล้วก็ของมันก็ไม่แย่ก็ไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าดวงดีก็จะ drop ขวดนี้มา ของนี้น่าจะแพงสุดละ ขวดนี้ราคาก็หลายดีวายอยู่ช่วงต้นลีกนะ แต่มันก็จะถูกลงไปเรื่อยๆเพราะคนลงเยอะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ Cortex อย่าลืมเปิดมาเว่น แต่ด้วยความที่ผมเก็บ Cortex ไปแล้วนะ ก็เลยไม่เปิดไม่ได้แหละ แต่ว่าอย่าลืมเปิดเสมอนะครับ เพราะว่า map เนี้ยมันหายากกว่าจะตกตกแต่ละอัน คอนเทนต์ความทรงจำเนี่ยจะมีอยู่ห้า map ด้วยกัน มันจะมี Cortex นี่คือเป็น map บอสใหญ่นะ แล้วก็จะมี map อีก มันจะเป็น map unique นะ จะตกมาเป็น unique เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ อ่า มันหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะมีสี่อันนะ แต่นี่ผมพอดีผมเหลือแค่อันเดียวนะ แล้วก็แต่หน้าตามันจะประมาณนี้แหละ คล้ายๆ Cortex เนี่ย มันจะมี Rewritten มี Alter อะไรก็ไม่รู้นะฮะ กดตรงนี้ดูได้นะครับ อ่า อย่างผมเห็นไหมคำว่า Marvel Invitation the Forgotten นะฮะ Rewritten Distance Augmented แล้วก็ Altered Twist อะไรพวกเนี้ย Memory นะ มันจะชื่อว่า Content Memory นั่นเอง แล้วก็ Cortex เนี่ยจะเป็นบอสใหญ่สุด แบบนี้จะแพงที่สุด รองลงมาก็จะเป็นแบบพวกความทรงจำทั่วไป แต่ drop ยากนะ แบบนี้ drop ยากหมดเลย กว่าจะ drop มาแต่ละ map อืม ping กูทะลุล้านอะโอ้โห คุณดูดิ อืมอือกูตายเลย Cortex นะครับ ระวังนะ คือมอนมันจะโหดนิดนึง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอ mod อะไร มันจะสุ่ม mod นะครับ แล้ว mod มันจะเบิ้ลเข้าไปอีก เพราะงั้นเนี่ย ความโหดของมันเนี่ยไม่ใช่บอสนะ มันคือ mod mod map นั่นเอง เพราะงั้น Cortex เนี่ยเราจะต้องเอ่อเวลาเข้าไปเราต้องระวัง พอดีอย่างเงี้ยผมน่าจะเจอ mod damage อะไรสักอย่าง แล้วพอดีเมื่อกี้ผม lag มากๆด้วยไง มันเลยค่อนข้างนิดนึง อืม ยิ่งมอน rare นี่ตัวโหดเลย เนี่ย อันนี้คือเป็นเศษ Content Breach นะ มันตกในนี้ด้วยเพราะว่าน่าจะเป็น มันจะสุ่ม mod ด้วยนะว่า map อันนี้จะได้ mod อะไร เดี๋ยวผมจะกด tab ให้ดูนะว่ามันเป็นอะไร แต่เดี๋ยวขอตีมอนก่อนมอนแม่งโคตรแรงเลย lag ชิบหาย เอ้า lag ตายเลยครับผม งั้นเดี๋ยวผมตัดไปถึงบอสเลยดีกว่า ไม่งั้นมานั่งดูผม lag เสียเวลา โอเค อ่า หลังจากแก้ปัญหาการ lag ได้แล้ว อื้อหือกลัวส้นตีน <laughs> แก้ปัญหาการ lag ได้แล้วครับ ก็ตีมอนหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปตีบอสกันเลย อ่า อันนี้ก็จะเน้น phase เนาะ ก็คือบอสเนี่ยมันจะมีประมาณเดี๋ยวนะหนึ่งประมาณสี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดสี่ phase อืม phase แรกเราก็ต้องไปคุยกับอีนี่ก่อน ให้มันแพมแพมอะไรก็ไม่รู้ ความทรงจำของใครก็ไม่รู้ แล้วมันก็จะเสกบอสออกมา ตอนแรกจะเป็นตัว ตอนแรกจะเป็นตัวกลมก่อนนะ เนี่ยจะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัวกลมผมเลยตัวกลม เป็นคล้ายๆโกเลม เสร็จแล้วมันก็จะเสกตัวมาทันทีเลย เป็นคล้ายๆ เป็นเหมือนคล้ายๆพูดอะประมาณเนี้ย เป็นพวก ค่ามันอาจจะโหลดนิดนึงนะ ผมเปลี่ยน DirectX เพราะว่าเมื่อกี้มันแหลกมาก อ่า พอพอตีสองตัวนี้เสร็จนะ จะเป็น เป็นลูกน้อง อันนี้จะเป็น phase ลูกน้อง แล้วลูกน้องโหดนะ ระวัง เพราะว่าลูกน้องมันจะได้ mod จาก mod map นะ เนี่ย กด tab ดูนี่คือ mod ทั้งหมดที่โดน คือเมื่อกี้ผมตายเพราะว่ามอนมัน chain ได้ครับ มันเหมือนมา chain มาโดนโดนผมเพราะว่ามันตีตัว golem ผม แล้วก็มีกันต้านธาตุนะ ประมาณนั้น แล้วก็มี mod พวก synthesis ด้วย มันจะเป็น mod โหด โอเค พอตีเสร็จปั๊บ พอตีเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็จะเสก golem อีกรอบนะ อืมจะเป็น golem เนี่ยนะ golem นี้มันก็จะมีท่าเยอะเลย พยายามรีบตีให้เร็วที่สุดก็ดีครับ damage เยอะก็จะสบาย แล้วก็มันก็จะเสกเหมือนพูดมาอีก ประมาณนี้บอสน่าจะหมดละ อ่าเนี้ยหมดละ หรือเปล่าวะ เออหมดละหมดละ พอมันหมดเสร็จปุ๊บมันก็จะแพร่มก่อน แล้วมันก็จะหลบไป ไปแล้ว บ๊ายบาย โอเค แล้วอันนี้รอก่อนนะอย่าเพิ่งออก อันนี้คือมันกำลังลุ้น drop ของ แบบนี้มันจะลีลานิดนึง อืม drop เสื้อจ้า เสื้อมันก็ราคาไม่แย่นะ แล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะดู mod ข้างบนกัน อันนี้ mod ข้างบนผมก็กากอยู่เด้อ โอเค ไม่เป็นไร ครับ ก็ประมาณนี้นะ บอสตัวนี้ไม่มีอะไรก็ไม่ยากมาก แต่ว่ามันอยู่ที่ mod map ด้วยนะ อันนี้สุ่มนะ ตรงเนี้ย สุ่มหมดเลย เอ่อ เพราะว่าใน map จะไม่มี mod นะ มันจะเป็นเหมือน เหมือนแบบมองไม่เห็นนะ พอกดเข้าไปถึงจะเห็น มอนจะเป็นเวลแปดสามนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ drop พวก quality currency นะ จะเป็นพวก currency แนวๆแบบเพิ่ม quality พวกเนี้ย ก็ไม่ค่อยดีอะไรดวงไม่ค่อยดี แล้วก็เพิ่ม drop แบบ แล้วก็ drop พวก bead อะไรเงี้ย แล้วแต่ดวงนะฮะ แต่ว่ามันจะเพิ่ม quantity เยอะมากเลยเห็นปะร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ drop ของดีอยู่ แต่ราคามันสูงนะ ไม่ไม่ไม่ผมว่าซื้อมาฟาร์มไม่คุ้มอ่ะ เหมือนเอาไปเก็บลง The Fear ซะมากกว่า โอเค งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปลง The Fear กันเลย ก็น่าจะหมดละในของ part นี้ พอลง The Fear เสร็จก็เดี๋ยว part ต่อไปจะคุยเรื่อง content ที่มันลงไปลึกกว่านี้ก็คือพวกไฮละครับ ไฮไฮน่าจะทั้ง อี พี เลยผมว่า โอเค มาผมตีครบแล้วนะ End Game Boss เราก็จะได้เจอ The Fear กันนะครับ The Fear เนี่ยถ้าไม่ตีเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ปลดล็อก Favorite Map นะ แล้วก็ได้แต้มด้วยนะ ก็ถ้าตีไหวก็ควรจะตีนะครับ หรือไม่ก็หาเอ่อคนมาช่วยก็ได้นะ มีคนแบกได้อะไรอย่างนี้ครับ โอเค นี่คือ The Fear เนาะ ประมาณนี้ อันนี้ผมเก็บครบแล้วนะครับ กดตัว G ดู อ่า <coughs> Maven Intervention The Fear เก็บครบแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ The Fear เนี่ยก่อนลงมันจะมี mod ด้วยนะ ดู mod ดีๆ อย่างอันนี้มันบอกว่า Reduce Extra Key โอ้โห หนักเลย ผมจะตีไม่ค่อยเข้าอะนะ ก็ผมลงแบบสีขาวดีกว่า จะได้ไม่ตาย เพราะว่าคือมันต้องมีตายบ้างอยู่แล้ว เพราะว่ามันรวมบอส ตัวเมื่อกี้มันรวมมาหมดทุกตัวเลย โอ้ ส่วนเทคนิคก็ไม่มีอะไรครับ พยายามตีอีตัว Uber Serie ก่อนนะ ไอตัวที่มันเป็นซิริอะ ที่ที่มันเป็นนมแหลมๆอะ <laughs> พยายามเล็งตัวนั้นก่อนถ้าเจอนะ ตัวนั้นเป็นสร้างปัญหาที่สุดเลย เออ แต่ตัวอื่นก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเจอตัวนั้นฆ่าก่อน
The long-awaited event is finally here.
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
Struggle or strangle.
อ้าว ยังไม่มานะ เอลเดอร์มาก่อน ตีเอลเดอร์ตายละ
Time bends to
อ่าชาโยล่า แต่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแหลกมากเลย นี่ไงเนี่ย Uber Serie มาแล้ว อ่า โอ๊ย โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นยิง beam ใส่ อีเชปเปอร์นี่ก็ปัญหานะ ต้องรีบฆ่าเห็นไหมนี่ขนาดผมลงขาวๆนะยังตายเลย เพราะว่าคือมันรวมบอสใหญ่เลยอะใน map เดียวอะแม่งโหดอยู่จริง เมื่อก่อนนี่คือสงสัยว่าจะผ่านยังไง แต่ว่าเดี๋ยวนี้บิวเรามันมันมัน damage มันเฟ้อแล้วไง ก็เลยลงไหวอยู่ อุ้ยจะแบบ
Of the
มันแหลกมาก อาจจะเพราะผมเปิดคอมไว้ทั้งวันแล้วนะ มัน ซี พี ยู อาจจะร้อนมากอะไรเงี้ย ปกติผมอัดไม่แหลกนะ ไม่รู้เหมือนกัน เออ ต้องขออภัยด้วยในคลิปนี้ที่มันกระตุกนิดนึง ก็เน้นฟังผมพูดแล้วแล้วกันนะ ภาพอาจจะแหลกนิดนึง <laughs> ขอโทษด้วยครับ อ่ะ จบ ตายหมดละ พอตายหมดเนี่ยมันก็จะ drop เศษมาเว่นมาเยอะเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณทำเป็น rare นะ มีสิทธิ์ drop เป็นชิ้นเลยนะ วันนี้ผมลงขาวมาเลย drop แค่หกอัน อ่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราไหวเปล่านะ เมื่อกี้นี่ขนาดขาวตายไปสอง <laughs> เออ ถ้าบิวอื่นก็สบาย ก็ต้องดูบิวด้วยครับ อ่า แล้วก็จะมีสิทธิ์ drop ของ unique ของบอสแต่ละตัวด้วยนะ แต่นี่คือดวงผมเหี้ยไงก็เลย เนี่ย <laughs> โอเค ตามนี้ครับ The Fear นะ จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว part หน้าผมจะเสริมเรื่อง Discord ของ ที เอฟ ที นิดนึงว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ มันเป็นกลุ่ม community ที่รักเกมนี้มากๆนะครับ เขาทำออกมาสำหรับทำให้เราเล่นสะดวกขึ้นนะ แล้วก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกเราอยากจะต้องการความช่วยเหลือแล้วบางทีเราเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย เราไม่ได้มาจากกิลด์เราไม่ได้อยู่ใน community อย่างเงี้ย เราก็ใช้ Discord เนี่ยได้ เหมือนเป็น ก็ต้องจ่ายเงินนะ อืม จ่ายเงินแต่ไม่ใช่เงินจริงนะครับ เป็นเงินในเกมแบบเอา ดี วาย ไปแลก แล้วก็ให้เขาพาลงแบกบอส อะไรอย่างเงี้ยว่ากันไป เดี๋ยวเดี๋ยวใน part หน้าจะพูดถึงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชม ก็จะพยายามทำมาจนจบ ความรู้ทั้งหมดของเกมนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ